ตุลเาก็เชืนะปดนรบคาตตสซบคาตรสิตุลยที้พบพก็ละแลวกนาตาสตสโซบคเลอามคลชีวิตเนาะมงคลชีวิตเนี่ยบัคคเลตสเลิกแค่ตามือตาคือตาสัญญาสิคาชั่มือนะเนตันิยเนี่ตวเวลาลิคิดชีลุยลินเนาะคิชีลุยคาเลคานีบัคาเลความสันโดษ cam sản này bấm vào nhọn này cái tế về ta bả đa bả đa nó ta bả đa bả đa ta bả su bả sa ta mà đi mi ghe mi nó mà lơ phi mấy phi bả đa bả đa mấy phi ta bả nó ta mò bả sản đồ này coi nhọn ta mò bả lơ ta mò bả này bà khai lơ ta su sa lơ ghe nó ta lơ nhì bả ghe này bắt nhì bả ta đi mi đi mi ghe bả bả sa lơ mấy phi ta bả ดีซอต้เบดาเอาวดิซอต่บัานดาดีซอปกจ้าดับเวนึกจาดัเวนึกคือน่อนี่บากงนีิอัตบัตทราบะดิซอคึตอก่ปานโกากนอนอดิซอบางาเนี้ยเมสานักเดบเกิรเบบเกิรกเกิบะเดเลมาเกิบเบดะลมาปะกอบเรือฝืนธรรมชาติจะนี่ มาบลาราเกี Bien, ่ก so ับเองตาหน้าเราอุตส่สินึกขึดีเลยจ้เลยเนื้อหิละอ้ได้เวดิเนะประเดีเราาษาเลอคุชะนึกจ้าดเวนอันนี้เลค่ะเราคิดเค่รื่อนี้นึกขึ้นบาภาษานอภาษาเลยาษาเลยแต่ลนึกนเนบะแต่ลนึกเนบะเนี่ยบาบลานี่ยทำไมนึก้นเนบะก็มีก็จ้าวะ

bà xã phơi nỉ bà lý nó, no. ở sơ khai thì khăn này, ta bà xã, ta bà đa bà đa bà khai là sưu lược xa, nó, no. bà lược sưu xa, bà lược ta hút ta ghe ghe ta u ta chốt ghe ghe này, tụi mình tụi mình này, bà bà ta xa này, ta lược ta xa bà này, ta bà có, mà bà xa bà này, xa lo này, bà có lược ta xa lo này, กรดอารเนก็วอโอชิอาลเลนเนี่ยจะอวาเนะอันนี้บัคาลตาตาสันโลนึกว่าตาัโลแต่เมื่อพี่อเซโชเซบะอูเซโชเซเลอัเลอร์เลอเลอรล้อเลรล้อโปหนอกเลอร์ลอเลอรล้อโปวะเนื้อคือเดิเลนตาพิษามาดิเล่นีนบตาดิเลนีฮีเลอรอดอตาบัอาบัตา แตเกอะไกัตาเลตาซอตาเลตานึกเนบานี่บาบอนี่เอาเวลาเดินปะกอลตาตอาวานี่เอาเวลาลักเลเเนาะแตน่ลัอเลเเอาเวลาลุยจับตาเลอบานซานอคะวไม่อุปเนี่นบาอารกนนี่ดิมีอาลรเนี่ยซลออนี่เนาะม บัคาเลมงคลชีวิตใครเนาะแต่สุดแต่โใครเต็มเลยนอุลุ่จ้เนาะเติร์กานี่บาคค่าเลอำนาจวาสนาต่เลอดอำนาจวาสนาเขาไม่ยอดเลือตันในบาตาดูราท้อบัคาเลตาเสตาบาเลนึกจ่าด้วยนี่บัลามาซาดินีอเมินนีบัติเจนนึบัมาเรอาราดิติอาราดิติอันนี้บัคค่าเลอดอภิปราอำนาจก็ละการนี่ตอแค่นี่โดยฉพา อเดรตากูต่ก็อเดรตายลตุลน่บคหลอำนาจขาเลเนาะต่มานาตามุนนี่ไทยก็เลอ่แม่เกน่าเกแมดนาดูอ้ามาซาดินีเนาะอันนี้บาลนเนี่ยแกตลอดอุลจยแล้วขจเซจอันนี้ถ้าบามาละหละาบดะดาขี้ขาดเน่บคลลตะกูตะกทัพสมบัติตะกูตะกในดินีพย่าลเออด ຕາອິລໍໂຕລໍນີ້ລໍຕາຄໍຕາຄໍອາກໍນີ້ຣາມິກໂລເມຈເມຕາລໍຕາແຄລມິນມິນະປາຄໍລໍສັບສົມບັດນີ້ແນວນະອັນບາປາກາເນດໂດປູເວນມຊມາຊາາຊພລານີູຊນຈຊນີຕາລຕາແລຊານປາຄໍລຕຄຕາຄໍລອນນາລໍຕາຄນ สค้อขานีตาออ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 นี่ดีเาอชิกันนี่ออบตาออนี่ยเกตาเลลดถบลตาออตาออี่ยมือเรอเดือดตัตุบาน้อเขาบ่าตาออตาออเนี่ซาลเท้กุวๆอดถ้าารอยเปร่าเขาบตาออสมังอุ้มชิกันนาะพออมีทัว่าป้าพีอตาออตุบลอดบลอนะพออเชีมั้งห ပါမတက်တော့တော့မ search ကြီးနဲ့ပေါ့ဘညာတကားတူ overlap search ကြီးနဲ့ overlap blue လာကနော် osuki sukorison ပြောတာဒိုဒိုချီချီပေါ်တာ verify တကားနဲ့ဘာလို့လက် order seller ကပတ်ดูนี่တကားนี่ก็เลิก verify look keep up สปอล่าดํามือขอเอามาซะนี่ตา order ซออันนี่ตา on นี่บาออลบัดดาบัดดาอืมบา signal บอลสญญาเลนานาจีบอบลอลาตาอุตาดวดอเวจีอาเดอาอาบาดเดทีนีมื่จะเปล่อดิซอเปีก็เลออยดิซตออดดบล็อกออลลดปอเลือมือเนมจบานอันนี้บาสสญเาสกขาะาบักอลตสัลลืออาครอดปนีดิ ตาสูตรรอตาซาลตามีเดมีที่จ่าจ่าเลอป้าอมมเชโกฮาน่อาดับบานะเขาว่ามาอาเม็ดดิดบาวันนีน่อเนื้อตาหนาดิอะแคแหลลนืบานี่เนื้อตาันนาตาบอตาโกตากอลตมาดิเลจะเลป้ตาอุตาสบอตปรับบ bà nhớ là chiều từ mơ nọ à chiều từ mơ đó ừ bù bà sù sa chiều từ mơ này à thế bây giờ sao chiều ra đi nghe à ta mưa ta khử và nhớ là ở thế à chiều đó đó còn lo nọ à mới bà này đi à bà con ta có mình nào này bà bà này mi bà ta အဆာလောနော်တဆာလောလေအကေရောအကေကလယ်မီလာအကေရောတာအခုတော်လေအတဘာပါနော်တတဘာနော်ခောပါခနဲ့နော်တေနာတာဘာခါလေတက်လေနော်တမိကလေဒီဘာဒီစတမလောမဒိုတခါတာဂေလိုတာဂေလိုဘာခါလေပမာဒီလဲကြလဲအခုတို့သမ္မဘ นึกว่ามารีเลยเจ้าเนะนึกว่ามารีซาดีเลยเจ้าอืมนึกมารีเลยเจ้แล้วก็อุดอัดม่บาม่บาเนี่ยตอรุเนี่ยเลตอรเนีนึกวมือเลิศตาชมนี่คือเลนนโชม่ใช่ก็หนึกนึกชมดีเละชโมเลินึกคือทอวิลีนี่นึกสากปลานึปลาวิเนอุดอาชมือชกอุดอาสีตาชา ปก็อล้วเกิดแก่เจ็บตายนึกบ่นตาชมมือไม่โอ้เดินผัวน้อยคือตอจะโจดข้าเลยทุเมียจีบอ่ะคือต่อคือต่อวีเดอร์โอ้เด้อตาโตโนตาโจตาชาตาโจตาชาวีเดอร์สับกระก้กาสับกะวีเดอร์แล้วก็ตัวเด็กก็ซีไวดาก็กาตาไม่ชมมือไม่โอ้ดินเน่ปาวรอเนี่ยตัวซาลัตาเล่เยอเลยเยอะป่าซาลันตาโอตาเยอเลยก็เลยจ่าเลยเด้อตัวโอเดน่าจะซีเลยวะ เชเชไม่ชอโมพิจารณาบระกอพิจารณาชโมกุาในใทบุทบุในเอาแตัดมีเลออาจจะเมืนนสาลาดัดดูตัดทอตัดระเรื่อยเรืเนาะอันนี้เฮเล่ชมโมกยาดินใจนีเนาะบัคเลธรรมชาติเวลานคิดออดอวีเดอจะจุตัชาจุดตัชาวีเดอปราปราวีเดอสีในดินเนาะขี้ขาดแค่ไนนูบาชมโลตาอตาอน ออไม่พียอมบะนอาชีอะไรเด้อรอนึคเพิรอนึคพวีเดแก่เอแก่ชีค่เลือเาะเนาะจุมวตาออดอออมบีอมบะมบะประเดร๋ออดานี่มือลือนะอแล้วนะออดามือเลือูอ้มอเลือออดาวะกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินไม่ไม่แต่จอดเตะเนี่เตดีเนาะนาโอนาะออดานี่ မလနဝါတနီတနီလော်ပါလေတပ်ပါမလာ ఓ နေတမရာနော်မြ ఓ နေဖော်လို့အော်ဒါခလာတယ်တိမိတိနေပါနော်အနေနဘာအော်ဒါမဖြစ်အလောအော့မဘမဘကျစူးလိုစို့ပို့ပါပတ်စအော်ဒါဒီလက်ချက်လက်เด้อအောဖောဘခီပတပတဥတာစုံဘာကွာလွန်စာချေနော်အနေနဘာကွာလွန်စာလေတာအော်တာအော်နေအောမဖြစ်အဘဘာဘလနီတာအော်နီအပ်ဂရိတ်ဒိုဘာပရေ့ချာနီဘာလောဒေဘာကော်လေ อับเลือผู้ะกอบวิตามินอนอะไรเลือตาออดเลืออัเรดโเทอเอานาะชอตาออนตาออดด้สตามุตาเจดีซีโดเมนเนตแตเนี่ยอับเลือผูวยวะเนาะปกอเล้ออดแล้วขันนียมออเลือตาตาหมตาเจลือมอสุกอะรบากยบักโลวะล้เนาะอันนี้ขี้าค่สคนรี้าดลยนึกว่ามันสะมารุมมาโดเลนึกาเฮลอดะ

อามาซาดินนุ่มบานุ่มบาฝึกประกอฝึกนุ่มบามาโลบาคาเลต้าหิรรหิบตาเดินนอนอันนี้เือคาเดกาเนยูเด็าเน่นุ่มบาตโตเกลโลเกตโตเกลตโตเกลตาเตโตเกตโตเกลตาหูเลบาคาเลีนนุ่มบากตโตก็เลสีนีนเนยาม่ตลกตโตอกตตาตตกตตตกตตชมชมโลกว่า अनदेबा कतो लोकोतो सोले बागे बाखलो में मारा बागे बाखलो ने नो नको दोता मोबा मोबा कोलामी कोलाजा लेर खितो दे दु ताउ मु मुचे गो हानी नो नो ज सेट मिदिने नंबर 5 द सातो थी सारो नो सातो थी ने नको बा उठबो खेला ने सातो थी मे ओ ने मा ओटा सडा दु दुबु बा तपे बा नो बा ब्ला त एर ता एर त मा ตอึตซอนต้นนู้ตัเอึตอนเนี่นสัพเลสัตติโสัเหวปะกเลสมาธิเนาะปัญญาเสมาธิไม่อ้อาทออาทออนรเนี่อปัญญาขึ้นหอเนื่ปัญญาเนี่ยเขา่ยอมหรแต่คนนู้กเปรยต่คือตัชาขึ้นหรอตคือตัชาไม่ขึ้นหรอกตอนนี้ตาบาดาบาดาเนี่โอ้ด้ไปหรอเนาะอันนี้บั็เลิตาเลสเกนเนาะตาเลสนอมาตาบาดาบาดานมาตาโมพิโมบะโมบนี่ นึกตาเล้กเนบะนอวดาแต่กระดาาอมิริชีเนาะนเนตาเล้กเนบานปะกอบอันนี้ส er pues ่งเลนุมาตาเลบัดาบัดาตูปูเกะลูลือจอโปเนเธอจมีเนประกอลนตาชมโหมดุสัตชาในโตะวะเนาะประกอบเรความกังวลนึก็ชมโมก็ญาดาขุสัตชาคนนูกุเปรชาในตวเนาะคีมีดมีเน นึกจอจือเกยะหลอนเตจอจือเกตะอือตะซอปะกอห่างไกลอกุศลจอจือเกตะออตะซอจจือเกตะตึกเกตบัวบะเนาะแล้วอันนี้นึกลันนึกนึกนนเนาะสคาระคิอมะนามนนมกสบายกายสบายใจตะเลนบะนมารบะบะบะดบะ มั่วเปล่มับ่ามับ่าเนี่ยนื้อาดมือนสูมือนสามือนืลมือนืออมือเนาะแล้วนี่ยก็เนีบนะลุยมิดมีเนี่ยเนึอกะปูแก็ตัดเตอนึกะปปแก็ตัดลูมีลูกมานะนโตโน่ตาเลือบ้าอืมปุกแรกก็ตาเอตาสอวิลยโตโน่รอตาเลือดบ้าเนาะเสีมิดมเนี่ยตาคือรอเลือดอุลอนานเนี่ยมันเนาะ ตักรอลเลนซูนุซาเนญตะคือดอญญะเนญหลอกบะกอลัตตะบูตะบาศิลาทัมศิลาทาเนมะจะหลอศิลาทัมเนคมญอตะเลอะคือถ้าโซตอซอคือเกตะชมุกยะตะคือตัจฉานิอะคูรอลเลนซาญะคออะคูรอลเลนซาโกบุคือจาเรจาเนบะกอลนึปูแพเกตตะทะเกบะบะกอทุกไพรทุกภายในคมญอตะเลอะ แต่ออต่ซอแต่ถาทัเก็บต้บากเบากโลวันนี้ปูแพรก็อะนึกว่าปูแพรก็ไปละเนาะนุ้จะได้จานี่โอเลสักี้อะบาล่ะสูทอสักทอนูก็สิ่งาบากาเล่ตาดูบาวะตาดูบาวันนี้เหรอตาดูบาวบากาเล่ดิฉัตาเกตากโลดมีดมีเนื้ปูแพรดิฉันเนมาเรก็มาบากาเล่กฎหมายอะตาเกตากี้อันนี้ นมารามบดะบดะรูปเกลเลเจืเลือด็วานีนึกว่าร่ตาเล่ออัตบัคบัคลบหข้อมีดมีเนี่กลเ่อซปะกเลดูทอทอรปะกอเล่ความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าแล้วนึกว่าจ่าเนี่ยด่าเวหนอนึกว่าจ่าเก็ดูทเลจริญก้าวหน้าแต่ลนุ่มาราบ้าบด อากาเลดโบเนอากาเลดโบเล่เมนนนูดูเรทออเซพัฒนาเซมาจาดเดือดไม่เลมาบดดาบดัดตือเลอัตยดูเรทอรสเซ่เไม่ปนาต่เรตาดูเรทออเลจ้าเลยเดตาดูเรทออเซนากกอบโกยอุดร์ลออุดรเจอุดรตาหูตาแกตาเสตาบาเดืม่ป နစုံနစာမေဒိုရသရမေလလပပရနိဒီစလုံးနဒိုရသရလီနောကိုညငကယ်ပညာလာတ္တဥတဇေနောပညာလာဘာကနိအတ္တဥတဇရမောလေနိအတ္တမုတခုတောပါဘွဲပါပတတ္တဥတတဇောပါဥမဖြစ်တမောဘမောဘဒီစလကချချပါတဲစေတကိဖြစ်ဖျင်းနိမဘဒ္ဒဘဒ္ဒမွချတဲ့နဥဒတမုတခုနိဒီစနဒူသောရကေဒပညာလာတ္တဥတဇေနိလီနော คุยมีดมีเนี่ยอากตเชตอเลนึกมาตาเลองอทอสุญญากาติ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 นาะนึกตัเชกตอเลึกมาตาเโอเนาะ้วตุลอก็เตี่ยอมีชีเนี่ยนึกมีกระสานึมีทอเลึกมาตาเบังคะนึกตอเกตาโซตาซตาบูตาบาดยเฉพาะเรตาบูตาบาเลออบากเรบ่กโลอบลโลบกเลตาบูตาบาเลอเกอกเรตามือตะคือตาบูตาบาเล อาบาเดอตาขีตาขีตาขีตาโคลเลออะดูดอทอรอเลเปิดอ่ะอุ้มมือเชโกหาก็มันนี้มือเชโกหานีนาอันนี้เนาะบัคคาเลตัชมุกยาเลตตดนิยายบาคคาเลมุดคนชีวิตตัมือตัคือตัสุดตัสอเลอาเกดาตัมือตัคือปพื่ออ่าต่ออุ้มมือเชโกหาอ่าปุ๊กเวดาดอคิชิลุยคาลีเนาะมัก็เลืองความสันโดตามอบยาโมบะโมบาตามาตัวเกตาซาลอเกเก เอาเดตพับพอพอมบมบตเมดีซเลก็จจเตบครากีนหรือากเลอตากตตเตผารอพอจเตโพเดียไม่อเดตาโมบะโมบะตาเลยตาซาลอดเอเดตาปกลพพอพพมบะโมบะนี่ยอเดตามืตะคือท้อโบลิเนาะอันนี้เหก็ลกาอเดตาพิตามา ຕາຊຸລໍຊາລໍຫມພຽມຫມບາຫມບາເດີ້ຕາມືຕາຄືກູເດະໄວດາເດີ້ນະເນາະເດີ້ເລືອດກໍເຕີເດີ້ເຮັດເລືອດກໍລະການເລືອດຂະນີດມສັນອີຜູ